超低的好不好？所以我说你也可以，就这样随便这样晃一下就有。
วันนี้มาถ่ายโค้ชโดยเฉพาะนะคะ โอ้ทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีค่ะ เก่งกันทั้งบ้านนะคะ เหลือแม่คนเดียวเดี๋ยวแม่จะเข้าไปเป็นโค้ชสักหน่อย ตายแล้วไม่รู้จะฟังใครดีนะคะ
哦，前面有这样的手法，挥的时候左手要拉回来，下去左手拉回来。
โอ้โหถ้าเป็นโค้ชมวยนี่ก็ <laughs> ก่อนที่จะรู้ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปิดก่อน <laughs> ยังไม่จบค่ะ แต่เราจะจบแล้วค่ะ <laughs>